วันนี้ก็มาเอาหญ้าออกจากต้นยางพาราเล็กเนาะจ้ะกำลังเริ่มสวยเลย จะมาเอาหญ้าออกกับพรวนดินแล้วก็ใส่ปุ๋ยจ้ะ ก็บ่ค่อยรกเท่าไหร่แต่ว่าก็ต้องมา เอาออกเรื่อยๆเนาะจ้ะ เพื่อที่จะให้ยางพาราเฮาใหญ่ไวๆ เฮาต้องดูแลจังซี่ล่ะจ้า
ยางเล็กเราต้องดูแลแบบดีเนาะจ้ะ
<laughs> เฮาต้องดูแลแบบนี้
เอาออกให้เพิ่นแล้วก็พรวนดินให้เพิ่นเนาะจ้ะ
เฮาต้องอย่าให้มีหญ้าพอเส้น
ให้มีหญ้าเนาะจ้ะแล้วก็เอา ปุ๋ยมาใส่เนาะจ้ะ
พรวนดินแล้วก็จะเอาปุ๋ยมาใส่
เอาปุ๋ยมาหยอดรอบต้นแต่ว่าก็บ่ได้ใส่หลายเด้อจ้ะ
ใส่พอให้
เออใส่ไปเรื่อยๆเนาะจ้ะเพิ่นบ่ให้ใส่หลายเพิ่นให้ใส่ดุๆเนาะจ้ะ ยางพาราไม่ให้ใส่ปุ๋ยเยอะแต่ให้ใส่บ่อยๆต้นเล็ก
ใส่ไปเรื่อยๆเดือนละครั้ง
ใส่ไปเรื่อยๆเนาะจ้ะ
นะ
เดือนละสองครั้งพุ่นละจ้ะ
ค่ะเดือนละสองครั้งถ้าฝนตกดีจังซี่นะจ๊ะ
แม่น แม่น พรวนดินออกแบบนี้แหละจ้ะ
ต้องพรวนดินเพราะว่า อันยางเขาจะได้ ได้กินปุ๋ยบ่จ้ะ
ไป บ่จ้าดินจะได้รวมละจ้า
โอ้ดินจะได้หลวม
รากยางจะได้หากินได้เนาะ
รากยางจะได้ หากินได้ ถ้าเกิดเฮาบ่พรวนดินแต่เบิ่งแน่จ้ะหน้าดินก็จะจังซี่นะ
หน้าดินจะแข็งเนาะจ้ะ
หน้าดินแข็ง
พรวนดินไปเรื่อยๆ
ยางก็บ่สามารถที่จะ อันใหญ่เนาะจ้ะถ้าเฮาบ่พรวนดิน
โตช้าเนาะจ้ะยางจะโตช้า
ดูแลดีๆ
เอาออกก่อนจ้าสูบออกก่อนจังสับ เออสับเลยก็บ่อันนั้นล่ะจ้าบ่ได้ผล
เดี๋ยวบ่ได้ผล
เออบ่ได้ผลแล้วจ้ะ เอาหญ้าออกก่อน
ทำความสะอาดเอาหญ้าออก
เออ ยางเล็กเนี่ยจะบ่ค่อยได้ใส่สารเคมีเนาะจ้ะเพราะว่าเพิ่นจะหลั่งเนาะจ้ะ ต้นยางเพิ่นเพิ่นจะหลั่งเวลาเราใส่สารเคมีในการกำจัดหญ้าเนาะจ้ะ ต้นยังเล็กอยู่เนาะจ้ะเราต้อง เอาหญ้าออกแบบนี้แหละจ้ะ
เอาหญ้าออก
เออ ส่วนที่เหลือที่อยู่ไกลๆจากต้นยางเราก็สามารถใส่สารเคมีกำจัดได้เนาะจ้ะ แต่ว่าใกล้ๆต้นเราจะบ่ให้ให้ถูกเลยเนาะจ้ะ
ต้องดูแลอย่างดีเลย
ต้องได้แม่นจ้ะเพิ่นจะหลั่งเนาะเพิ่นโดนสารเคมีแล้วเพิ่นจะหลั่งเนาะจ้ะเพราะว่าต้นมันยังเล็กอยู่ ร่างกายยังบ่ทันแข็งแรง
ร่างกายมันแข็งแรงบ่ทันได้โตเต็มที่
แม่นจ้ะ
ก็จะมัดขึ้นก่อนจ้าเพื่อที่จะให้ต้นยางเฮาบ่อันนี้นะจะให้ตรง มัดแค่นี้เลยจ้ะ
มัดไว้เนาะจ้ะ ต้องมัดไว้ทุกต้นนะจ้ะกัน สัตว์มาตำหักเนาะจ้ะ ปวกก็กินเบิดแล้วล่ะจ้ะรากเพิ่น
รากก็ปวกกินหมดแล้วจ้ะ
ปวกกินเบิดแล้วจ้ะ
แดดมื้อนี้แดดกำลังสิมาแล้วจ้ะ
แดดกำลังจะออกเนาะจ้ะ
<laughs> แดดกำลังสิ
นี่จ้ะไร่มันสำปะหลังของแม่ใหม่น้องปลายเนาะจ้ะ
มันสำปะหลังก็กำลังจะเริ่มงาม
กำลังจะเหลืองงามแล้วจ้ะกำลังใส่ปุ๋ย
ใส่ปุ๋ยแล้ว
โอ้แดดมาแล้วจ้ะ
จ้ะคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนจ้าขอบคุณที่รับชมคลิปจ้า